เค้กทำงานเกี่ยวกับ
โรงพยาบาลโรงพยาบาล
อ๋อเป็นพยาบาล
กระถูก
ใช่ไหม นะฮะเออหน้าพยาบาลให้แล้วก็แพรวล่ะ
เหมือนกันเลยค่ะ
อ๋อเป็นนางบาลนะฮะแล้วก็ เหมือนกันนะฮะ
ไม่ใช่ไม่ใช่หมอหมอ
เป็นหมอเลยอุ้ยนี่ไม่ใช่ไม่ใช่ธรรมดา
เขาถอยห่างทันทีเลย
เอาไม่ไม่ไม่ห่างนะยิ่งใกล้เลยครับเดี๋ยวไปรักษาด้วยนะฮะอ่าอยู่รอพอไหนอ่ะ
ลุกแบบลุกแบบดูไม่เหมือน
เออนะก็ฟรีฟรีสไตล์ดีอ่ะมาอย่างเงี้ยคือแบบอ่าก็เหมือนกับ ทั่วๆไปคือเหมือนเหมือนคนทั่วไปแต่ถ้าใส่ชุดนะชุดทำงานก็อีกแบบหนึ่งนะฮะจะเคร่งครัดอีกแบบหนึ่งโอ้ยเจอเจอหมอ โรงพยาบาลไหนฮะถามจริงโรงพยาบาลไหน
บางเก้าบางปะกอกเก้า
โอ้ยดังด้วย
น้องน่ารักปะเนี่ยน้อง
น้องคาเมลพู น้องคาเมลพูตลอดเวลา น้องคาเมลพูตลอดเวลาเลยนะครับเป็นไงบ้างน้องคาเมลพูทำไมเขาเขาไม่วิ่งหนีบ้างเหรอคะ
ไม่ไป
เลี้ยงมานานหรือยังคะ
สามสี่ปีละ
โอ้ เอามาตั้งแต่ตัวเล็กๆไหม
ใช่ครับตั้งแต่ตัวเท่าขาเขาอะ
แล้วต้องหูแล้วต้องฝึกอะไรไหมคะ
อืมไม่ฝึกหรอกมันก็
พี่มีอะไรอีกไหม
มีงู มี prairie dog งูสองตัว prairie dog สองตัว
ต้องมีมีมากกว่านี้
จากไหนกันน่ะ
กรุงเทพค่ะ
ของกรุงเทพนะฮะเขตไหนเอ่ย
อะไรนะคะ
เขตไหนครับ
เขตไหนแถว บี ที เอส เลยค่ะ
บี ที เอส มันไม่ใช่เขตครับห้วยขวาง
พระโขนง
เออพระโขนงดิใช่ไหมนะฮะ พระพระโขนงก็ติดกับพี่อ่ะพี่อยู่ประชาอุทิศครับนะ
อ่า
รู้จักประชาอุทิศป่ะ ทุ่งครุ รู้จักด้วยเก่งมากอ่ะ
รู้จักแต่ชื่อ
ไม่เคยไปอะสิใช่ป่ะ
แม่นี่เก็บให้แกดูไว้เป็นประสบการณ์
กินน้องกินแมลงไหมคะ
กินคนด้วย พูดเลย กินผักกวางตุ้งกับกับแมลงทั่วๆไปครับนะฮะครับนะ เออเดินเฉยๆไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร นะฮะก็เราจับเขาไม่ไม่แน่นเนี่ยเขากลัวตกเออเขากลัวตกเออ อันนี้ชื่อนุ่มนิ่มครับนะฮะ ตัวนี้ชื่อนุ่มนิ่มเรียกเขาดินุ่มนิ่ม
นุ่มนิ่ม
เออนุ่มนิ่มเขาฟังอยู่ฟังอยู่นะฮะ อันนั้นอันนั้นชื่อไอ้เสือครับ อันนี้ชื่อไอ้เสือครับนะฮะ
โอ้
เสือ
เหลือ
เสือเขาจะหนามคมมากครับนะฮะ
รู้สึก
หนามเขาจะคมมาก
รู้สึกน้ำหนักลดแล้วตอนนี้
ตัวนี้ตัวนี้เป็นน้องนะฮะเสือนี่เป็นน้องครับนะฮะ เสืออายุสองปีครับนะฮะอืม
อ๋อสองปีแล้วเหรอคะ
ใช่
อันนี้สามป่ะคะ
อันนี้สามกว่าแล้วครับนะฮะอันนี้เป็นอันนี้เมียเขาอันนี้ตัวเมีย
อ๋ออันนี้
ตัวเมียผิวจะนุ่มนะผิวตัวเมียผิวจะนุ่มแล้วก็
อ๋อก็เลยชื่อนุ่มนิ่ม
อันนั้นเป็นเป็นเป็นผัวเขา
อ๋อตัวผู้
เออแต่แต่เขาทะเลาะกันตลอดครับไม่เคยเอากัน
เดี๋ยวไปเอาเจเย็นๆอย่า อ้าว
อืม
ต้องหามาใหม่แล้ว
ทะเลาะกัน มันเป็นสัตว์ที่ไม่ถูกกัน นะ
อ๋อ
ครับใช่
เอาเหรอคะ
ใช่ครับเป็นสัตว์ที่ขี้เกียจมากขี้เกียจเดินขี้เกียจกินขี้เกียจทุกอย่างเลย
เอ้า แล้วมันจะมีลูกยังไง
และเป็นสัตว์ที่เกลียดกันมากเห็นกันก็จะกัดกัน
อ้าวแล้ว
อ้าวแล้วมันจะมีลูกยังไง
เออ
ก็ต้องฤดูผสมพันธุ์นะครับถึงจะรักกันทีเดียว
แค่ครั้งเดียวเท่านั้น
แค่ครั้งเดียว
เดือนเดือน
ถึงจะไม่กัดกัน
นะฮะ ไม่เหมือนคนรักกันทุกวันเลยเออนะฮะ
โอ้ยสั่น
เขามองเรานะ
สั่นยังไม่หาย
อืม
เขาจะงับมือเราไหมอะ
ไม่งับครับไม่งับไม่
เขาเล่นไงคะเขาเขาเล่นเขาเล่นแบบ
ถึงถึงงับนี่จะเจ็บไหมคะ
ลองไหมแพลว
ไม่เจ็บครับไม่เจ็บลองดูลองดู
ลองดีแพลว
ลองดูดิลองดูครับนะฮะ
แล้วเขามีนิสัยยังไงบ้าง
เนาะ
นิสัยเลยนิสัยขี้เกียจ
อ๋อ
ขี้เกียจมากคือ
อยู่
มัน
ขี้เกียจเดินขี้เกียจวิ่งขี้เกียจอะไรเนี่ย
เฉย
มีเล่นกับพวกกันอ่ะ
เสน่ห์ของเขาคือยังไงแบบว่า
เสน่ห์คือมันนิ่งดีแค่นั้นเองพี่ชอบตรงที่มันนิ่งครับนะฮะ
ๆไม่หนีเรา
ไม่หนีครับแล้วก็ที่สำคัญคือ
จับ จับตรงไหนวางตรงนั้น
ใช่ใช่ใช่เราไม่ต้องวิ่งไล่จับเหมือนพวกกระรอกเหมือนพวกอะไรนะฮะใช่ไหม
แล้วเอาไว้บ้านในในปล่อย
ก็ วางตามพื้นเลยก็เล่นกับหมากับแมวไปเลยครับนะใช่ครับ
แล้วหมามา แล้วแมวไม่ ตก
เขารักกับหมามากครับเขาจะไล่กัดหมาด้วยซ้ำไปเขา
อ้าวอะไรกันวะ
เออหมาก็จะวิ่งหนี
ไม่เล่น
อ่า
แล้วแมวไม่ไม่เอามือเออ
เออไม่ตก
ไม่ไม่ครับนะถ้าถ้าอยู่ด้วยกันคือแบบมันจะมีตัวหนึ่งชื่ออีป่วนอ่ะที่บ้านนะเป็นหมาชื่ออีป่วนเขาจะคอยกันว่าเขาสอนว่าตัวนี้เป็นสัตว์ของที่บ้านนะอย่ากัดนะอะไรประมาณนี้ครับนะ
ขาสั่นยัง แล้วแล้วอาหารน้องเป็นยังไง
หนอนไง
นอนเลยนะ
เป็นเป็นหรือว่าไม่
ผัก
หนอนหนอนหนอนนกอ่ะ
อ๋อแห้งๆแล้ว
ใช่หนอนนกคือเป็นเป็นเลยแล้วก็
นอนนอนเขียวเขียวเลย
มีผักกวางตุ้ง อืม
ไม่ตกกูเนี่ยสั่น
นะฮะ
อยากลองบ้างเลยอะ
มาดิไปเอาดิแพลว
เอาดิจับดิอุ้มมั่งอุ้มมั่งอุ้มมั่งไหนๆก็จะอุ้มละ
ไม่สองคนเลย
อุ้มเลย
ไม่เอาให้แพลวดิ
ไม่ไม่กล้าไม่กล้า
สาวๆจากกรุงเทพครับไม่เคยเห็นอันนี้เขาเรียกอะไรเขาเรียกอะไร
กลัวหน้า
พวก ไม่ใช่พวกเราเรียกผิดเอาเรียกทีเดียวเรียกทีเดียว
เอ่ออีกะ
ไม่ใช่เรียกอีกหลายๆชื่อครับนะฮะเผื่อจะมีความรู้ อ้าว
จระเข้
คนนี้เลยชื่ออะไร
แพล
ชื่อน้องอะไรคนนี้
แพลวแพลว
น้องแพรวน้องแพรวเขาเรียกตัวอะไร
ไม่ใช่กิ้งก่าเหรอคะ
ไม่ใช่จิ้งก่าครับนะฮะแล้วก็น้องอะไรเนี่ย
เฟิร์นค่ะ
น้องเอิญ
เฟิร์น
น้องเฟิร์นนะฮะเฟิร์นเขาเรียกอะไรนะจิ้งก่านะเฟิร์นบอกจิ้งก่าแล้วแหละเอาแพรว่าตัวอะไร แพรว อีกัวน่านะ
สักนิดนะครับนะท่านใดที่ทำกุญแจรถ
แล้วคนนี้ชื่อน้อง
เค้กค่ะ
เอ่อยนต์หล่นหายนะครับ
น้องเอ๋
เค้กเค้ก
ยี่ห้อ
เก๋เก๋ชื่อว่า
นิสสันนะครับมารับ
ว่าตัวอะไร
เค้ก
ที่
ฮะอ๋อเค้ก Happy Birthday
Happy birthday
เครื่องดื่มหรือว่า
เค้กว่าตัวอะไร
เสิร์ฟก็ได้นะฮะท่านใดที่ทำกุญแจรถหล่นหายเป็นรถยนต์นิสสัน
พวกเรายังไม่รู้จักเขาเลยฮะเขาคือมังกรเขา
มารับได้
อ๋อ
ใช่มังกรเขาครับ หรือว่าภาษาอังกฤษเขาว่า bearded dragon
อ๋อ
นะฮะมาจากประเทศอะไร
อ๋อแอฟริกา
อ้าวแอฟริกาเลยนะอ้าว อังกฤษ
มายังไง อเมริกา
แอฟริกานะฮะรู้ไหมคนไหนถูก
ใคร
น้องแพรวครับนะฮะ
เฮ้ยภาษาอังกฤษเหรอ
อังกฤษครับนะฮะ
จริงเหรอ
อ่าเป็นสัตว์ อ่าสัตว์อะไรนะสัตว์สัตว์อ่าน้ำหรือสัตว์บก
สัตว์เลื้อยคลาน
สัตว์สัตว์บก สัตว์บกนะฮะเป็นชอบชอบอะไรที่สุด เขาอยู่กับอะไร
ต้นไม้
ทะเลทรายครับนะฮะใช่ฮะเขาเป็นสัตว์ทะเลทรายครับนะต้องการความร้อนสูงเลยนะครับนะ
อ๋อ
อืมครับ
อ๋อ มีหน้าไทยได้
เวลา เวลาที่เขาขี่กันน่ะไม่ใช่เขารักกันนะเขาเกลียดกันครับ
อ๋ออันนี้
เพราะว่าเขาต้องการให้อีกตัวหนึ่งตายไม่ให้โดนแดด
อ๋อ
อ่าไม่ให้อีกตัวหนึ่งโดนแดดไง
แล้วต้องขี่นานแค่ไหนถึงตายเนี่ย
ก็ไม่ให้โดนแดดมันก็ไม่ย่อยแล้วก็ตายไงโอเค
แล้วน้อง เอื้อยังไงอ่ะ
เออก็ทั่วๆไปแต่ขี้เขาเหม็นมาก นะขี้เขาเหม็นมากครับนะฮะ
อ้าวเอ่อพี่พี่เอง
อยากอยากเห็นน้องอื้อแต่แพลวอ่ะ
เอออยากเห็นน้องอื้อละสิ เออ สงสัยจะเห็นยากครับนะ
อ๋อไม่มันไม่อื้อบ่อย
ใช่มันอื้อไปแล้ว
อ๋อ
อื้อไปแล้วที่บ้านมาแล้ว JACK DORSON ในช่อง JACK DORSON ด้วย
อ๋อ
นะ รู้จักป่ะ
เดี๋ยว
รู้จักไหม
เดี๋ยว
เดี๋ยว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 ไปตามตาม
เดี๋ยวไปตาม
ไปดูสิมีคนติดตามเท่าไหร่ JACK DORSON ใน YouTube ป่ะอ่า
แอบมองอยู่ค่ะว่ามีช่องไหนต้อง
หลา
ว่าต้องเป็นยูทูบเบอร์แน่ๆเลย
หลายูทูบเบอร์ป่ะ อืม
บอกว่าต้องเป็นยูทูบเบอร์แน่
ครับนะฮะ โอเคเล่นให้เปรมเลยนะเอาไปเล่นให้เปรมเลยนะเอาไปนั่งกอดที่โต๊ะตัวเองก็ได้ครับนะฮะครับ
หนีเนาะ
แล้วกลับเมื่อไหร่กรุงเทพอ่ะ
อะไรนะคะ
เพิ่งมา กลับเมื่อไหร่พรุ่งนี้กลับป่ะ
วันที่หนึ่งวันที่หนึ่งค่ะ
วันที่หนึ่งใช่ไหมโอเคมาเขาดาวที่นี่ด้วยเหรอโอ้เยี่ยมเลย
ใช่ กลับแล้วเหรอคะ
Happy birthday to you เฮ้ย Happy New Year <laughs> โอ้โหสุดยอดเลยอ้าวนะครับนะฮะ
ขอบคุณค่ะ
เจออย่างแจ็คดอ
โอ้
เคยเห็นด้วยเหรอ เคยเห็นพี่หรือเปล่า
ไม่เพราะว่าไม่ค่อยได้ดูคลิปท่องเที่ยว
อ๋อไม่ ไม่ได้ท่องเที่ยวครับเป็นการทำงาน ทำงานล้วนๆเลยนะครับนะฮะ ครับแม่ก็น้องๆเขาก็ชอบนะฮะนุ่มนิ่มแล้วก็เสือ นะครับที่นี่ที่เอ่อนะฮะกาญจนบุรีนะครับสะพานข้ามแม่น้ำแควนะครับนะ
อาจจะต้องแบบอย่างเงี้ย
ไม่รู้
ใช่ดูแบบนี้ดิ
พี่เคถามน้องเร็วมาถ่ายให้
แต่ดูเท่ๆนะใช่
พี่ถ่ายให้
มีหนามไอ้หนามอะข้างล่างข้างๆอ่ะ
ตัวเมียจะหนามนิ่มครับ
แต่ว่ามันก็นิ่มอยู่
ตัวผู้จะหนามแข็งมากจับไม่ดีได้เลือดนะเพราะว่าหนามเขาจะทิ่มมือเอา นะฮะแต่ตัวเมียจะนิ่มเขาเลยชื่อนุ่มนิ่มด้วย
ใช่ เนี่ยตรงเนี้ยมันนิ่มกว่า แล้วก็ตรงเนี้ย
เฮ้ยไม่มีใครรักเราเลยดูดิ
<laughs>
หน้าตักหน้าตักหน้าตัก
เดี๋ยวน้อง
ทำไมเบื่อพี่แล้วเหรอพี่ยังไม่ทำอะไรเลย
น้องแบบอยากอยู่เฉยๆ อุ้ยน้องมีเหนียงด้วยน่ารัก
นี่ได้ที่พักกันหรือยังอ่ะ
ได้เมื่อกี้เลยค่ะ
ที่พักได้แล้วเหรอเหรอ
แบบใกล้ฉันเลยอะไรเงี้ย
ที่ไหนอ่ะพักที่ไหน
โฮสเทลอะไรสักอย่าง
โฮสเทลใช่ไหม
มีแนะนำป่ะคะ
อายุเขาได้สิบปีครับนะ
โอ้ คูณเท่าไหร่ไหมคะแบบหมาอย่างเงี้ยมันต้องคูณเป็นเก้า
ไม่ไม่คูณอ่ะสิบปีก็คือตายแล้วแหละ ใช่เขาชอบให้รูปเหมือนกัน
อาปา แล้วมีจับตรงไหนที่เขาจะโกรธบ้างไหมคะ
ไม่โกรธครับ สำหรับคนเขาไม่โกรธไงเขาจะโกรธกันเอง ถ้าเขาโกรธก็คือคอเขาจะสีดำนะครับเขาเลยเรียกมังกรเขานะฮะ
กับคนไม่เคยโกรธเลยใช่ไหมคะ
ไม่โกรธครับอาบน้ำด้วย
อาบน้ำเองเลย
อาบน้ำก็ใส่กะละมังครับนะฮะใส่กะละมังแล้วใส่น้ำแค่ครึ่งประมาณค่อนๆน่ะ
ก็ปล่อยเขาเล่น
ใช่ใช่ครับ
เขาเคยหายไหม
เคยชอบออกไปเที่ยวนอกบ้านนะแมวไล่ตะครุบกิน
มาไหมอ่ะ
เขาก็กลับมาครับชาวบ้านเขาก็จับมาให้
โอ้
ไม่ชาวบ้านไม่จับหรอก ชาวบ้านเขาเอากระมังคุมมาให้ เขากลัวกัดเขา เออ แต่ชอบที่ตรงเขานิ่งเขานิ่งฮะเขาจะไม่ค่อยวิ่งครับนะ
แล้วงู
นิ่งมาก
งูนี่ต่างกันเยอะไหมคะแบบงูตัว
งูก็ดีนะ
ที่เลี้ยงพันธุ์อะไรเหรอ
แต่ว่า งูหลามอะ
หลาม
หลามไพทอน
สีเหลืองๆหรือเปล่า
หายใจไม่ออกเลย
สีเหลืองๆสี
สีเหลืองๆใช่ไหม
ใช่สีน้ำตาลเหลืองๆครับนะฮะครับ
แต่ว่า แต่ว่าเขาไม่กิน
งูหลามแต่เขาไม่กิน
คน ใช่ไหม
เขาไม่กินคน
เขาไม่กินหมาพี่เขาไม่กินแมวไม่กิน
เขาแต่เขาก็กินไก่
เขาจะกินกระต่ายครับ
อ๋อ
กินกระต่ายกินหนูอะไรประมาณเนี้ย
ใช่ใช่
น้องเราคาบต้องสอง หนึ่งถึงสองสัปดาห์บ่อยมากเลยเนาะ
โอ้ปล่อยเหมือนกันเนาะ ถ้าตัวเนี้ยตัวนี้น่ารัก
เวลาลอกคราบเขาจะคึกมากครับนะฮะ
เป็นยังไงอะคะ
เขาจะดิ้นเขาจะเล่นน้ำมันมากเหมือนจระเข้ครับ
อ๋อพยายามเขี่ยออก
จะได้ออก
ใช่ใช่ครับเขี่ยออกด้วย ให้ลูบให้จับเบาๆครับ
ได้ทั้งตัว
แต่ว่าเวลาจับต้องจับแรงๆจับให้มั่นคงนะแต่เวลาเออก็ลูบเขาเล่นเขาเนี่ยเขาจะอยู่เงี้ย ดูแววตาเขาเดี๋ยวเขาน่ารักไหม
ดูแววตา
ดูแววตาเขาเดี๋ยวเขาน่ารักไหมล่ะ อ่าน่ารักมากครับนะฮะ
เออใสใสเหมือนตาแมว
<laughs>
กลัวหรือว่าแบบดิ้นดิ้นแรงแรงแบบเร็วขึ้นอะไรที่ทำให้เขาแบบ
ก็มีศัตรูพวกพวกแบบไล่ตะครุบเขาอะไรประมาณเนี้ยถ้าแมวนอกบ้านก็จะไล่ตะครุบเขา
อ๋อข้างใน
ครับ ไม่ต้องเขาเขาสองสามวันกินทีอ่ะ
อ๋อเหรอ
ใช่เขาไม่ได้กินแบบตลอดนะเขาต้องกินเขาต้องรอย่อยก่อนครับนะฮะ
อ๋อเขาย่อยช้า
ใช่เขาย่อยช้า
เขาย่อยอะไรเลย
เออครับ เขาดีอย่างคือเขาไม่เห่าไม่อะไรอ่ะสบายสบายครับถึงเขาเดินหาเขาก็ไม่กัดหรอกครับเขาก็เดินตามภาษาเขา
น้องไม่ลอง
น้องแพงมาก
ตัวนี้อ่ะตอนนี้ถ้าตัวประมาณนี้ตัวเป็นหมื่นอ่ะ นะถ้าตัวเล็กตัวเล็กก็สองพันนะฮะตัวเล็กเท่าขาเขานะเท่าจิ้งจกอ่ะฮะ
ตอน เนี่ยเนี่ย
ใช่ใช่ครับเท่าจิ้งจก
แล้วเขา มีหนามตั้งแต่ตัวเล็กเลยไหมคะ
ไม่มีอ่ะ
อ๋อ
ตัวเล็กเขาจะสีแดงนะตัวเนี้ย ตัวนี้จะสวยมากตัวนี้แพงครับ
เนี่ยดูดูแบบ
ตัวตัวนี้แพงกว่าตัวนั้น
ดูสง่า
ตัวนั้นเป็น normal ตัวนี้เป็นแบบโปรเลสอะฮะออกสีแดงๆส้มๆ
อ๋อ
ใช่
ดูสง่าดูแบบ
เออเออเออ
ตัวนี้จะแพง
ยิ่งดูเหมือนมังกรเลยอะสี
ฮะ เหรอถ้าตัวสีขาวจะแพงมาก
ปะ อ๋ออาบิโนนี่เขาแบบในทุกในทุกแบบสปีชีส์ใช่ไหมคะ
ครับ ใช่มันมันแล้วแต่สายพันธุ์แล้วแต่สีด้วยนะ
จริงอันนี้จริง
แต่แต่กลัวคนตกใจ <laughs> เพราะเวลาไปห้างทีเขาก็กลัวครับนะฮะแต่พวกนี้เข้าห้างได้
อ่า
เข้าห้างได้
อันนี้หางตั้งนี่คือเขามีความหมายอะไรไหมคะ
ก็คือมีความสุขฮะ
อ๋อมีความสุข
นะครับ เออก็เหมือนหมาหางตั้งก็สบายใจ อืม อันนั้นน่าจะเคลิ้มแล้วแหละนะรูปรูปกันเยอะจังได้หวยหรือยัง ได้เลขเปล่า เออ
อุ้ยตาปิดแล้วนะ
อุ้ยทำลิ้นด้วย
อันนี้มารถส่วนตัวใช่ไหม
ค่ะ
นะฮะแล้วพลขับอ่ะใครขับ อ๋อพี่ใช่ไหม <laughs> พี่เขาหายแล้วน้อยใจแล้วปล่อยให้กูอยู่คนเดียวไปแม่งดีกว่านะฮะ ไม่ขี้ก็เยี่ยวสองอย่าง ตาลอกๆใช่เขาลอกคราบอยู่
อันนี้คือลอกอยู่
ใช่ใช่ยังลอกคราบอยู่แสดงสังเกตที่หางอะเดี๋ยวเขายังมีสองสีป่ะ ตรงป้องๆเนี่ยเนี่ยตรงป้องๆเนี่ย
อ่า
อ่าใช่ใช่นั่นแหละ
อันนี้คืออันเดิมอันนี้คืออันลอก
ใช่ครับเขาเริ่มจะเริ่มลอกแล้วครับนะฮะ ตัวนี้จะดุครับ ดุดุกัดตัวโน้นนะนะดุไม่ได้กัดคนนะกัดตัวโน้นกัดทีหนังหลุดเลย
โอ้ยทำไม
อ่าเขาค่อนข้างที่จะโหดหน่อย
ขอขอยืมด้วยค่ะ นี่รักพันธุ์หรือเปล่าเนี่ย
นอนนานไหมคะ
ก็นอนเรื่อยๆเขาเขาไม่มีงานทำเหมือนพวกเราดิ <laughs> เออ
หลับหลับเรื่อยๆอ่ะ
ชาติหน้าก็เกิดเป็นเขาเดี๋ยวจะได้ไม่ต้องทำงาน <laughs> เอาแล้ววันนี้ไม่มีคู่มาเลยเนี่ย เค้ก
tie-in เลยเหรอคะ tie-in
เค้กไม่มีคู่เหรอ
อย่าเรียกว่าวันนี้
เหรอ
เรียกว่า
นี่อดอยากมาหลายปีแล้วใช่ไหม
น่าจะแย่แล้วเอาไปที
เหรอ อย่าบอกนะแถวนี้คานเยอะ
ก็ข้างหนึ่งก็เหยียบไปเลยค่ะค่ะ
เออ
เตรียมบ้านพักคนชราไว้ก่อน
เออ
คนชรา
เอางั้นเลยนะโอ้ยนะ พี่พี่ว่ารูปไปรูปมาหวยจะออกนะเลขจะออกบอกพี่ด้วยนะ
ขอแล้ว
เพราะพี่ก็รอซื้อกับมันอยู่เนี่ยนะเผื่อมันให้หวยบ้างเจง
อันนี้พูดจริงหรือพูดเล่นอ๋อ
<laughs> นี่เธอเชื่อคนง่ายมากอะนะเนี่ย ฮะเออเป็นตุเป็นตะเลยจะเอาหวยให้ได้เลยเนี่ยคนเนี้ย
เชื่อจริงๆด้วยนะ
เหรอ
พูดหลายรอบไง
เออพี่ก็ว่างั้นแหละเออ
พูดหลายรอบไงว่า
แสดงว่าต้องการรวยทางลัด <laughs> เออเอา ลองขูดลองขูดดูเผื่อว่าได้ได้เลข ครับ
ศูนย์ เฮ้ยแต่นี้น้องหลับจริงๆนะคอแบบติดตามอยู่แล้วอ่ะ
เอาสามคนที่ใครมีแฟนบ้างอ่ะ
อ่าแน่
ไม่ทาย
แน่ ไม่ใช่ค่ะ
แพลวแน่ๆเลย อ่า
อะไรพี่
ใช่ไหมแพลว <laughs> แพลวสายหัวโสดนะเนี่ยโอ้ย ท่านผู้ชมครับยังมีคนโสดสวยขนาดนี้อีกเหรอนะ เอาเอาเอานะฮะ
มาสองคนเนี้ยสองคนเนี้ย
แล้วสองคนนี้ล่ะเดี๋ยวเดี๋ยวหันหน้ามาก่อนดิ เอ้ย
เฮ้ยใช่เหรอใช่เหรอ
ไม่แน่ อาจจะมีกิ๊กอยู่อาจจะมีกิ๊กอยู่อ่าแน่แน่ มีชูนิ้วด้วยอาจจะใช่เลย
เฮ้ยช่วยหน่อยดิ อย่านิ่งดิลูกช่วยก่อน
เค้กทำงานอะไรอ่ะ
ให้ทายให้ทาย
ออฟฟิศ
อ่ะแพ้วแพ้ว
ครู <laughs> ทำงานเกี่ยวกับ อ่า น่าจะเป็นเลขาหรือเปล่าไม่แน่ใจ
มีคนแซ่บ
เหมือนเหรอ
เหมือนเนี่ยนะฮะหรือว่าเลียขา
โอ้
<laughs> เอาดีกว่าเอาเฟิร์นทำงานอะไร
ทำแกล้งเลย
เฉลยก่อน
ให้พี่ผิดทายผิดทุกคน
ไม่เคยมีใครทายถูก
เออ
จริงเหรอ นะฮะเค้กทำงานเกี่ยวกับ
โรงพยาบาลโรงพยาบาล
อ๋อเป็นพยาบาล ใช่ไหม นะฮะเออหน้าพยาบาลให้แล้วก็แพรวล่ะ
เหมือนกันเลยค่ะ
อ๋อเป็นนางบาลนะฮะแล้วก็
เหมือนกันเลยค่ะ
เหมือนกันนะฮะ
ไม่ใช่ไม่ใช่หมอหมอ
เป็นหมอเลยอุ้ยอ่านี่ไม่ใช่ไม่ใช่ธรรมดา
พี่เขารีบ พี่เขาถอยห่างทันทีเลย
อ๋อไม่ไม่ไม่ห่างฮะยิ่งใกล้เลยครับเดี๋ยวไปรักษาด้วยนะฮะอ่าอยู่รอพอไหนอ่ะ
ลุกแบบลุกแบบดูไม่เหมือน
เออนะก็ฟรีฟรีสไตล์ดีอะมาอย่างเงี้ยคือแบบอ่าก็เหมือนกับ ทั่วๆไปคือเหมือนกับคนทั่วไปแต่ถ้าใส่ชุดนะชุดทำงานก็อีกแบบหนึ่งนะฮะจะเคร่งครัดอีกแบบหนึ่งโอ้ยเจอเจอหมอ
เพราะว่า
โรงพยาบาลไหนฮะถามจริงโรงพยาบาลไหน
อะไรนะคะบางเก้าบางประกอบเก้า
โอ้ยดัง นึกว่าแพรวเป็นครูท่าทางใจดี
อ๋อ
อ่าเรียบร้อยเรียบร้อยครับนะฮะเออแปลกนะอ่าหมอนี่ไม่ค่อยมีแฟนกันหรอก อาจจะยุ่งกับแต่งาน นะฮะ
เงียบเลยทุกคน
แต่เฟิร์นไปเฟิร์นแต่เฟิร์นน่าจะเยอะ
อุ้ย
เออ
ไงอ่ะ
เอาก็ดูแววตาเขาดี
โอ้
เออ โอเค โอเคอะ
การ
ประสบการณ์เยอะนะครับนะ โอเคเอาน้องไปกอดได้นะไปกอดได้เฉพาะตรงนี้นะเออแล้วก็รูปให้
กลับบ้าน
แล้วก็รูปให้เห็นหวยด้วยแล้วมาแบ่งด้วยนะ โอเค
เนี่ยพูดเยอะๆเดี๋ยว
เชื่อจริงเชื่อจริงนะฮะแถวเชื่อจริงตาได้เป็นมันเลยจะได้เลขแล้วจะได้รวยแล้วงานนี้รางวัลที่หนึ่งเจ็ดหกตัวไป นะ เออ